มัน มันมาครับ มันตามมาตรงนี้ครับผมไม่รู้หรอกว่า มันกัดโดนไม่โดนครับผม ผมแค่ลดคันนะครับ มันมันดึงมันดึงคันผมเลยวัดส่วนครับนี่ ได้แบบมึนๆเลยนะตัวนี้ก็ สัญชาตญาณนะครับปลากัดโดนไม่โดนไงไม่รู้ครับแต่ว่าลดคันเลยนะครับ นี่ครับ ช้อนก็สายสวยครับกับ กบ อันนี้ครับแอร์ไลน์นะครับเด็กตกปลาครับไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับ ยามเย็นครับลองส่วนครับมีตัวไงกัดแน่นอนแต่ว่าตัวนี้ฟลุกจริงๆยอมรับเลยครับฟลุกมากไม่เห็นนะครับ อาศัยความรู้สึกเอานะครับสุดยอด